วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่อาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกรุงเทพมหานครดินแดง นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร กล่าวถึงกรณีกลุ่มคนสัญชาติจีน เปิดกิจการร้านค้าในย่านเยาวราชและห้วยขวางว่า ทางกทมไม่มีอำนาจไปช่วยตรวจสอบเชิงลึก โดยทางกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้กทมช่วยสอดส่องธุรกิจของคนสัญชาติจีน และให้ทางปลัดกทมสั่งการไปที่สำนักงานเขต ช่วยตรวจสอบแล้วรายงานมายังส่วนกลาง แต่ในทางปฏิบัติคงไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะเขาไม่ได้ยืนขายอาจจะเป็นนอมินีด้วยซ้ำโดยก่อนหน้านี้นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า กรณีที่อาจจะมีนักท่องเที่ยวแอบแฝงเข้ามาทำธุรกิจหลากหลายประเภทในย่านเยาวราช เช่น ร้านอาหาร ร้านค้าขายในรูปแบบของการลงทุนผ่านนอมินี เรื่องนี้ทางรัฐบาลจะติดตามอย่างใกล้ชิด โดยบูรณาการจากหลายภาคส่วนอาทิ กระทรวงพาณิชย์ กระทรวงแรงงาน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ตำรวจท่องเที่ยว สันติบาล และตำรวจในพื้นที่ เพื่อดำเนินการลงพื้นที่ตรวจสอบ และบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นต่อไป